ครับท่านผู้ชมครับณที่นี่นะครับวัด พระพุทธบาทเขายายหอมตำบลนายางกรักอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะครับวันนี้โอพาท่านผู้ชมนะขึ้นมาที่บนเขายายหอมนะครับเนื่องด้วยวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะครับจะมีพิธีนะครับในเรื่องราวของการทำพิธีในการฝากตัวนะครับเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์ทองนะครับถือว่าการทำพิธีในครั้งนี้นะครับเป็นการฝากตัวเป็นศิษย์รุ่นแรกนะครับซึ่งในเรื่องราวของการ ฝากตัวเป็นศิษย์นะครับก็จะมีการยกขันครูนะครับการยกขันครูในแต่ละครั้งนะครับก็จะเป็นในเรื่องราวของการฝากเนื้อฝากตัวนะครับที่จะ พูดง่ายๆก็คือว่าเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ทองนะครับและในวันนี้นะครับ ก็จะมีญาติโยมนะครับพุทธศาสนิกชนนะครับต่างก็มาฝากเนื้อฝากตัวอีกทั้งยังมีชาวบ้านนะครับหลายๆกลุ่มนะครับที่มา ฝากมาทอดผ้าป่าในเรื่องราวของวันนี้นะครับแวดวงพระเครื่องนะครับพาท่านผู้ชมมาที่นี่นะครับมาดูในเรื่องราวของศิลปวัฒนธรรมไทยนะครับรายการยังคงออกอากาศทุกวันจันทร์ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับพฤหัสบดี สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาเสาร์ หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาและในวันอาทิตย์ สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเรื่องราวตลอดระยะเวลา หกสิบ นาทีต่อจากนี้ไปนะครับท่านผู้ชมจะได้พบกับเรื่องราวของวัดเขายายหอมนะครับพุทธศาสนิกชนต่างก็เดินทางกันมาอย่างมากมายในวันนี้นะครับเราไปชมรายละเอียดในรายการกันได้เลยครับ ครับท่านผู้ชมครับที่นี่นะครับก็คือในเรื่องราวของขั้นตอนการถวายตัวเป็นศิษย์รุ่นแรกนะครับก็คือว่าหนึ่งนะครับจะต้องลงทะเบียนก่อนนะครับแจ้งชื่อที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์นะครับสองก็คือยกขันครูนะครับก็คือขันอันนี้นะครับในเรื่องของการทำบุญยกขันครูนะครับก็จำนวนสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับซึ่งในเรื่องราวของการฝากตัวเป็นศิษย์ของพระอาจารย์ทองนะครับในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับก็จะเป็นในเรื่องราวของการเข้าพิธีครอบครูใหญ่นะครับซึ่งในวันนี้เราฝากตัวเป็นลูกศิษย์นะครับพอถึงเวลาวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมเราก็เข้าพิธีในการครอบครูนะครับการฝากตัวเป็นศิษย์รุ่นแรกของอาจารย์ทองวัดเขายายหอมนะครับนอกจากจะได้บุญกุศลนะครับเป็นสิริมงคลกับตนเองแล้วก็ครอบครัวแล้วนะครับเราก็ยังรู้ว่าเรานั้นมีครูนะครับซึ่งในเรื่องราวของแวดวงพระเครื่องนะครับจะนำพาท่านผู้ชมในวันนี้ไปพบ เกี่ยวกับเรื่องราวของการครอบครูการไหว้ครูในพิธีไหว้ครูเป็นศิษย์รุ่นแรกของพระอาจารย์ทองครับ ครับพี่ท่านนี้ก็เป็นหนึ่งในท่านที่จะฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์ทองวัดเขายายหอมรุ่นแรกนะครับพี่สวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อโสครับ
อ๋อพี่โสมาจากที่ไหน
อ๋อด่านขุนทดครับ
โอ้ก็ไม่ไกลเนาะ
ไม่ไม่ไกลครับ
อ๋อวันนี้มาฝากตัวเนาะ
ฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อครับ
อืมแล้วเอ่อได้ยินเรื่องราวทราบข่าวข่าวมาจากไหนอะพี่
ผมตามหลวงพ่อตั้งแต่หลวงพ่อยังไม่ดังครับ
<laughs> แสดงว่าก็มีเหรียญหลวงพ่อตั้งแต่รุ่นแรกยันที่ปัจจุบันนี้ก็เป็นหลายรุ่นแล้วเนาะ
เพราะว่า ก็เก็บไว้ทุกชุดครับ
อืม
เก็บไว้ทุกชุด
โดยส่วนตัวของพี่ทำไมถึงศรัทธาในพระอาจารย์ทองครับพี่
อ๋อผมอ่านประวัติหลวงพ่อหลวงพ่อเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อคูณแล้วปลุกเสกตั้งแต่เหรียญหนึ่งเจ็ดมาผมเลยศรัทธาท่านแล้วท่านถวายเงินท่านไม่เคยจับเงินเลยหลวงพ่อทอง ผมเลยศรัทธาท่าน
โอ้ในวันนี้ก็มีการยกขันครูในเรื่องของการยกขันครูก็สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ใช่ครับ
เพราะว่าเงินนี้ก็นำรายได้ไปสมทบทุนในการสร้างโบสถ์
สร้างโบสถ์ใช่ครับ
โอ
ใช่ครับ
้
แล้วทุกปีผมจะเอาพวกพระป่ามาถวายหลวงพ่อ
มากี่กี่คนครับ
มาทั้งหมดห้าคนครับ
โอ้มากันเยอะเลยทีเดียวครับขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับพี่
ครับ
สาธุครับ
หลวงพ่อทอง
รุ่นแรก
รุ่นแรก
อืมเพื่อขอเป็นลูกศิษย์
เพื่อขอเป็นลูกศิษย์
ถ้าหากหลวงพ่อมีธุรกิจ ประการใด
ถ้าหากหลวงพ่อมีธุรกิจประการใดจะให้ผมรับใช้
ได้โปรด
ได้โปรด
รับ ได้โปรด ขอร้องจากผมได้เลย
ได้โปรดเรียกผมได้ใช้ได้เลย ครับ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับในเรื่องราวของการถวายตัวนะครับเป็นศิษย์นะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมอยู่กับ กรรมการวัดเขายายหอมและประธานดำเนินงานจัดงานวัดนะครับก็คือคุณชยุทธทันศรีชัยหรือคุณศิลป์เมืองทองสวัสดีครับ
ครับครับ
ก็ได้ยินมาว่าในวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบห้าเลยนะพี่
ครับ ก็ จัดให้มี งานวัดขึ้นเพื่อ คือสมัยก่อนเนี่ย คืองานวัดที่นี่ไม่ได้จัดมา เป็นเวลานานสี่สิบปีแล้วนะนี่นี่นี่เพิ่งจะเป็นปีแรกที่จัดแบบใหญ่นิดนึงแล้วก็มีมหรสพ ซึ่งมหรสพต่างๆเหล่านี้เราก็ให้ชมฟรีไม่ได้เก็บ ค่าตั๋วค่าอะไรทั้งสิ้นแล้วก็ คืออยากให้ทุกคนมากราบรอยมาไหว้พระบาท ซึ่งเป็นรอยรอยพระบาทเก่าที่หลวงพ่อคูณมาสร้างมณฑปไว้
อ๋อ
นี่นี่คือมณฑปที่หลวงพ่อคูณมาสร้างไว้ให้แล้วก็ เอ่อเป็นเงินทั้งหมดห้าล้านบาทตอนนั้นสร้างในสมัยนั้นนะครับ
โอ้โห
แล้วก็ มาถึงทุกวันนี้ก็ ก็หลายสิบปีแล้วนะครับ แล้วก็ งานในวันนี้นะฮะก็ตั้งแต่มีมีการจัดงานมานี่ก็ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดถึง วันที่ยี่สิบห้าซึ่งวันพรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายนะครับแล้วก็เป็นวันพระใหญ่ครับ
วันพรุ่งนี้วันมาฆบูชาด้วย
ใช่ครับเป็นวันมาฆบูชาก็ ถ้า เอ่อ ตอนนี้ก็รอ ถึงวันพรุ่งนี้ถึงจะสรุปได้ว่า เอ่องานจะประสบความสำเร็จไปได้ถึงระดับไหนแล้วก็ส่วน